สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง Living with Joy เดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านหนังสือให้ฟังเหมือนเดิมนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 17 การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ แนวคิดใหม่และการเดินหน้าครั้งใหม่อาจไม่เป็นไปตามที่เธอคาดคิด สิ่งสำคัญในการนึกภาพสิ่งที่ดีที่สุดต่อตนเองคือ การใช้จิตเพื่อดึงชีวิตให้สูงขึ้นและกว้างไกลขึ้น เมื่อจิตใจสร้างมโนภาพของสิ่งที่เธอต้องการ มโนภาพเหล่านั้นจะเข้าสู่แสงแห่งวิญญาณและการเกิดเป็นจินตนาภาพ หลังจากนั้นวิญญาณเธอจะมอบทางออกและวิสัยทัศน์ใหม่แก่จิตใจ บางครั้งอาจดูเหมือนว่าเธอคิดถึงสิ่งที่ต้องการ แต่สิ่งที่เธอได้รับกลับไม่เหมือนที่เธอร้องขอ นั่นเป็นเพราะเมื่อเธอร้องขอบางสิ่ง คำร้องขอของเธอจะถูกส่งไปยังวิญญาณ ซึ่งเป็นส่วนที่ไพศาลกว่าตัวของเธอเองโดยอัตโนมัติ และเมื่อคำร้องขอถูกส่งกลับ มันจะกลับมาในรูปแบบที่สูงขึ้น เธออาจเคยสงสัยว่าทำไมบางสิ่งที่เธอร้องขอจึงใช้เวลานานกว่าจะเข้ามาในชีวิต การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะต้องอาศัยเวลาและความสามารถในการสร้างสิ่งต่างๆให้ปรากฏเป็นจริง ถ้าเธอกลับไปดูสิ่งที่เธอร้องขอในอดีต เธอจะพบว่ามีหลายสิ่งที่ยังไม่ได้รับ ตอนนี้เธอไม่ต้องการอีกต่อไปแล้ว แต่สิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดต่อเธอ เธอได้รับแล้ว ส่วนสิ่งที่เธออาจกำลังเตรียมพร้อมอยู่เมื่อถึงเวลาเธอจะได้รับ เมื่อเธอใช้จิตใจคิดถึงสิ่งที่ต้องการแล้ว เธอยังต้องอาศัยจิตวิญญาณด้วย จิตวิญญาณจะบอกวิธีที่จะได้รับสิ่งที่เธอต้องการ ซึ่งไม่ได้บอกผ่านทางความคิด แต่ผ่านทางเหตุบังเอิญ ความรู้สึกและอารมณ์ หลังจากที่เธอบอกจักรวาลว่าเธอต้องการอะไร จงเริ่มฟังความรู้สึกที่ดลใจในทางสร้างสรรค์ ความรู้สึกนั้นอาจดูไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายที่เธอต้องการ เช่น เมื่อเธอบอกจักรวาลว่าความต้องการความมั่งคั่งร่ำรวย แล้วจู่ๆเธอก็รู้สึกเหมือนมีอะไรมาดลใจให้เธออยากหยุดพักผ่อน แล้วหาอะไรเรียนเพิ่มเติม ถ้าเธอเชื่อมั่นในความรู้สึกนั้น และเริ่มหาอะไรเรียน เธออาจพบแนวคิดหรือทางออกที่จะนำมาสร้างความมั่งมีตามที่เธอต้องการ วิญญาณจะบอกทางที่ถูกต้องให้เธอเดินเสมอ แต่ถ้าต้องมีศรัทธาวางใจและทำตามการนำทางจากภายใน ถ้าเธอต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ เธอจะต้องเปลี่ยนความเชื่อในอดีตที่ปิดกั้นเธอไว้ ถ้าเธอมีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะยกระดับชีวิตให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะด้านการเงินหรือความสำเร็จในเรื่องสร้างสรรค์ เธอต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่างภายในตัวเธอ เพราะถ้าเธออยู่ในระดับนั้นแล้ว ทั้งบุคลิกตัวตน อารมณ์ และจิตใจ เธอคงไม่ต้องทำอะไรอีก เธอคงมีสิ่งที่ต้องการไปแล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่งมาพบฉัน และบอกว่า ฉันต้องการเป็นเศรษฐี ทุกวันนี้ฉันไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน แต่ฉันอยากเป็นเศรษฐี และอยากเป็นให้เร็วที่สุด ถ้าเธอคนนั้นเชื่อว่าเธอเป็นเศรษฐีได้ เธอจะเริ่มเป็นเศรษฐีได้ตั้งแต่นาทีนั้น เมื่อเธอต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่และร้องขอต่อจักรวาล คำร้องขอจะถูกส่งจากจิตใจไปยังจิตวิญญาณ จากนั้นจิตวิญญาณจะส่งสัญญาณกลับมาเพื่อบอกวิธีสร้างการเปลี่ยนแปลงที่เธอต้องการ คราวนี้เธอต้องสนใจสัญญาณเหล่านั้น มีการเปลี่ยนแปลงหลายระดับที่ต้องเกิดขึ้น เช่น ผู้หญิงที่อยากรวยคนนั้นอาจต้องเรียนรู้หลักการสร้างโอกาสทางการเงิน ดังนั้นวิญญาณของเธอชักนำให้เธออ่านหนังสือบางเล่ม หรือส่งใครบางคนเข้ามาในชีวิตเพื่อสอนและแนะนำเธอ เป็นไปได้ว่าเธอยังไม่สามารถปล่อยวางภาพฝังใจที่เคยเป็นคนไม่มีเงิน เป็นไปได้ว่าเธอยังไม่เปิดใจมากพอที่จะเชื่อว่าเธอสมควรได้รับเงินจำนวนมาก ดังนั้นบทเรียนมากมายจะถูกส่งเข้ามาเพื่อช่วยเปิดใจเธอ ความจริงแล้วความเชื่อมั่นศรัทธาของเธอยังไม่มากพอ ความมั่งคั่งร่ำรวยจึงมาเข้าถึงเธอช้า ไม่ว่าเธอจะร้องขอสิ่งใด เธออาจต้องละทิ้งบางอย่างไปเพื่อจะได้สิ่งที่ต้องการ ถ้าเธอร้องขอเงินทอง เธออาจต้องละทิ้งภาพความขาดแคลน ละทิ้งวิถีชีวิตทุกรูปแบบที่สะท้อนภาพความขาดแคลน รวมถึงละทิ้งนิสัยการใช้จ่ายทองแบบเดิม วิญญาณเธอจะมอบความท้าทายและโอกาสเติบโตแก่เธอมากมาย เพื่อช่วยให้เธอละทิ้งภาพความขาดแคลนในอดีต ในช่วงแรกเงินทองอาจเข้ามาไม่มากนัก เพื่อให้เธอแสดงความพร้อมในการใช้จ่ายเงินทองในรูปแบบที่สร้างความร่ำรวย ในที่สุดเมื่อพลังงานภายในตัวเธอเกิดการเปลี่ยนแปลง เมื่อเธอเลิกเชื่อว่าชีวิตขาดแคลน ความคิดจะไหลเข้ามาในหู ความคิดที่จะบอกวิธีสร้างความร่ำรวยตามที่เธอต้องการ อาจใช้เวลา 1 ปี 2 ปี หรือนานกว่านั้น ก่อนที่ความเชื่อเรื่องชีวิตขาดแคลนจะถูกล้างออกไปจนความคิดใหม่เข้ามาแทน ณ จุดนี้เธอจะพบวิธีมากมายในการดึงดูดความร่ำรวยและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งความร่ำรวยกลายเป็นความจริงสำหรับเธอ บางคนหยุดเดินต่อเมื่อการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการไม่ได้ปรากฏขึ้นทันที นั่นเป็นเพราะพวกเขามองเห็นความไม่เชื่อมโยงระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคำร้องขอ พวกเขาอาจแปลความหมายว่าเหตุการณ์เหล่านั้นกำลังพาพวกเขาเดินผิดทาง แม้พวกเขาร้องขอซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหตุการณ์ก็ยังดูตรงข้ามกับสิ่งที่ตนต้องการ อย่างไรก็ตาม ถ้าเธอมองเห็นว่าเธอกำลังเติบโตจากเหตุการณ์ที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เธอต้องการ หรือที่ดูเหมือนไม่เป็นเช่นนั้น เธอจะพบว่าความจริงแล้วเหตุการณ์เหล่านั้นกำลังยกระดับคลื่นพลังงานของเธอ และเปิดโอกาสให้เธอได้รับสิ่งที่เธอร้องขอ ตัวอย่างเช่น ผู้หญิงคนหนึ่งเคยร้องขอเงินเดือนขึ้น1เท่า จากนั้นไม่นานหัวหน้าของเธอลดเงินเดือนเธอลงครึ่งหนึ่ง เนื่องจากธุรกิจมีปัญหา อาจดูเหมือนว่าเธอได้รับสิ่งตรงข้ามกับสิ่งที่ร้องขอ อย่างไรก็ตาม เธอเริ่มคิดที่จะมีธุรกิจและเธอเองในสายงานที่เธอทำอยู่ ซึ่งเธอเคยคิดไว้เมื่อหลายปีก่อน การลดเงินเดือนกลายเป็นแรงจูงใจให้เธอเดินต่อไปข้างหน้าและเริ่มต้นทำธุรกิจของตนเอง หลายปีต่อมาเธอได้รับเงินเดือนตามที่เธอร้องขอเอาไว้จริงๆ จากธุรกิจของเธอเอง เธอคงเห็นแล้วว่าการได้รับสิ่งที่ร้องขอจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ เธออาจต้องมองลึกเข้าไปในตนเองเพื่อเพิ่มศรัทธาเชื่อมั่นและเปิดใจให้กว้าง เธอต้องเชื่อการนำทางและแรงกระตุ้นจากภายในเพื่อก้าวสู่ความสมบูรณ์พูนสุข เธอยังต้องละทิ้งภาพลักษณ์ในอดีตของตน เธอจะได้รับโอกาสมากมายเพื่อเปลี่ยนแปลงภาพเหล่านั้น ในระดับของดวงวิญญาณการเติบโตเป็นเรื่องน่ายินดีเสมอ วิญญาณสนใจจากการเติบโตของเธอตลอดเวลา ไม่ว่าเธอจะเติบโตผ่านความเจ็บปวดหรือความสุข การเติบโตคือเป้าหมายในตนเอง การเติบโตคือสิ่งจำเป็นต่อการได้รับสิ่งที่เธอต้องการ วิญญาณจะปล่อยให้จิตใจเธอใช้เจตจำนงอิสระเลือกเป้าหมายหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เธอต้องการ ยิ่งจิตใจเธอตั้งเป้าหมายไว้สูง เธอจะยิ่งมีโอกาสเติบโตไปพร้อมกับวิญญาณของตน เมื่อเธอใช้จิตใจและมองหาหนทางใหม่ จิตใจจะเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณ ซึ่งไม่ได้อยู่ภายใต้คลื่นพลังงานขุ่นมัวของโลกวัตถุ จากนั้นจิตวิญญาณจะตอบกลับผ่านทางอารมณ์ แต่ส่วนใหญ่จะตอบผ่านทางความรู้สึก จิตวิญญาณจะดลใจให้เธอรู้สึกอยากทำอะไรบางอย่าง ณ จุดนั้นบางครั้งเธออาจเลิกฟังจิตใจ จิตใจไม่ได้ทำอะไรผิด นั่นเป็นเพราะว่าจิตใจมักหาเหตุผล และคำอธิบายก่อนลงมือทำ ถ้าเธออยากทำบางสิ่งอย่างแรงกล้า จงทำตามความรู้สึกนั้น จิตใจอาจพยายามหาเหตุผลว่าควรหรือไม่ควรทำตามความรู้สึกนั้น นั่นเป็นเพราะจิตใจจะทำตามเงื่อนไขที่เคยรู้ แรงกระตุ้นจากส่วนลึกมาจากวิญญาณซึ่งเห็นภาพกว้างไกลเกินกว่าจิตใจจะนึกคิด วิญญาณจะนำพาเธอไปในทิศทางที่จิตใจคาดไม่ถึง เมื่อต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ เธอต้องตัดสินใจว่าจะทำการนำทางจากภายใน ตามความรู้สึกที่ผุดขึ้นจากวิญญาณ มีความจริงอยู่สองระดับ ระดับแรกคือระดับจิตใจ เธอจะตั้งเป้าหมาย เธอจะมีความตั้งใจแน่วแน่ต่อเป้าหมายนั้น และทุ่มเทแรงใจเพื่อบรรลุเป้าหมาย อีกระดับหนึ่งคือระดับวิญญาณ ตัวตนขั้นสูงของเธอจะชักนำเรื่องบังเอิญ ผู้คนและเหตุการณ์เข้ามาจากทุกทิศทางเพื่อสร้างสิ่งที่เธอต้องการ ปรากฏการณ์นี้อยู่เหนือความสามารถของจิตใจ เธอต้องทำตามความรู้สึกแรงกระตุ้นทางจากภายในเพื่อเลื่อนไหลไปกับปรากฏการณ์นี้ เธอสามารถร่นระยะเวลาให้ได้สิ่งที่ต้องการเร็วขึ้น การร่นระยะเวลาให้ได้สิ่งที่ต้องการเร็วขึ้น เริ่มจากระบุสิ่งที่เธอต้องการให้ชัด บางคนไม่ระบุให้ชัดเจนและร้องขออย่างคลุมเครือ เมื่อไม่ร้องขอต่อวิญญาณให้ชัดเจน วิญญาณจะต้องใช้เวลามากเพื่อนำทางให้เธอระบุสิ่งที่เธอต้องการให้ชัดเจน ยิ่งเธอระบุสิ่งที่ต้องการให้เที่ยงตรง เธอจะได้รับสิ่งที่ต้องการเร็วขึ้น สิ่งที่เธอต้องการอาจไม่ตรงตามที่เธอร้องขอไว้เสียทีเดียว แต่วิญญาณเธอจะมอบแก่นแท้ของสิ่งที่เธอต้องการให้เธอ การร้องขอสิ่งที่ต้องการจะช่วยให้เธอเข้าถึงแก่นแท้ของสิ่งนั้น แก่นแท้คือสิ่งที่เธอเสาะหาในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เมื่อเธอต้องการสิ่งใด ฉันแนะนำให้เธอถามตนเองว่าอะไรคือแก่นแท้ของสิ่งนั้น ถ้าเธอพิจารณาสิ่งที่เธอสร้างขึ้นมาในชีวิต เธอจะพบว่าเธอได้รับแก่นแท้จากทุกสิ่งที่เธอร้องขอ เช่น ถ้าเธออยากมีความสัมพันธ์ที่รักใคร่จริงๆ แล้วเธออาจแค่อยากได้รับความรัก วิญญาณของเธออาจจะมอบความรักแก่เธอหลายวิธี เธออาจได้รับความรักผ่านเพื่อนสนิท เด็ก หรือสัตว์เลี้ยง เธออาจได้รับความรักผ่านการเลื่อนตำแหน่ง หรือผ่านวิธีก็ได้ที่เป็นการยอมรับความรัก ถ้าเธออยากมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้น บางทีแก่นแท้ของสิ่งนี้คืออยากให้เธอรักตัวเองมากขึ้น ถ้าเธอพร้อมมองหาแก่นแท้ในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เธอจะได้รับสิ่งที่ต้องการได้เร็วกว่าเดิม ถ้าเธอนึกถึงอดีตและรู้สึกว่า ฉันไม่เคยได้สิ่งที่ต้องการเลย จงมองไปที่แก่นแท้ของสิ่งที่เธอร้องขอ ฉันอยากบอกว่า เธอได้รับแล้วในหลายรูปแบบ วิญญาณมีความสร้างสรรค์ในการแปลความหมายคำร้องขอของเธอ วิญญาณจำเป็นต้องมีความสร้างสรรค์ เพราะความสามารถในการร้องขอจิตใจจะถูกจำกัดอยู่ในกรอบแคบๆ วิญญาณรับทุกคำร้องขอเพื่อการเติบโต แล้วแผ่มันออกไปทิศทางใดก็ได้ จิตใจกับวิญญาณทำงานร่วมกัน จิตใจจะคิดหาหนทางให้การเติบโต ขณะที่วิญญาณจะสร้างสรรค์ภาพความเป็นไปได้ต่างๆ จากหนทางที่จิตใจเลือกไว้ จิตใจจะทำตามภาพจากวิญญาณหรือไม่ก็ได้ ดังนั้นวิญญาณและจิตใจจะทำงานร่วมกันตลอดเวลา เหมือนที่จิตใจกับร่างกายทำงานร่วมกัน จิตใจจะวาดภาพสิ่งที่ต้องการและส่งข้อมูลไปยังร่างกาย ร่างกายจะยอมรับและทำตามการชี้นำจากจิตใจหรือไม่ก็ได้ การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่มักต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงด้านอารมณ์ เมื่อเธอมีอารมณ์หนักหน่วงเศร้าหมองหรือเป็นลบ รัศมีกายของเธอจะขุ่นมัว เหมือนการขับรถที่กระจกหน้ารถสกปรก เธอจะมองเห็นอะไรไม่ชัดและไม่ไกล แสงจากวิญญาณเธอฉายออกมาได้ไม่เต็มที่ วิญญาณจะชักนำเธอให้มองชีวิตด้านที่สร้างอารมณ์ปั่นป่วน และหยุดดิ้นตามมัน จงหาวิธีสงบอารมณ์ เพราะการสงบอารมณ์จะช่วยให้เธอบรรลุเป้าหมายได้เร็วขึ้น เมื่อเธอสงบเยือกเย็น วิญญาณจะนำทางเธอผ่านอารมณ์ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแรงดลใจ ความรู้สึกสว่างวาบ หรือความรู้สึกทั้งหลายที่ผุดขึ้นมาเพื่อพาเธอไปดินแดนใหม่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไม่ได้หมายถึงการหาวิธีบรรเทาความกังวลและความไม่สบายใจ แต่คือการสร้างความปิติยินดี จงมองกลับไปยังช่วงเวลาที่เธอได้ทำสิ่งยิ่งใหญ่ เธอจะมองเห็นแรงบันดาลใจในช่วงเวลานั้น เธอมักพูดว่าฉันควรทำสิ่งนี้หรือไม่ ควรสร้างสิ่งนั้น ฉันจะได้มีความสุข ถ้าเธอทำสิ่งเหล่านั้นเพียงเพื่อบรรเทาความรู้สึก มันอาจกลายเป็นแค่สิ่งที่สมควรทำ ไม่ใช่สิ่งที่ทำแล้วเติมเต็มภายในจริงๆ เธอต้องรู้สึกถึงความปรารถนาแรงจูงใจต่อสิ่งที่เธอต้องการทำ เธอต้องมีแรงจูงใจมหาศาลและแรงขับเคลื่อนภายในที่แท้จริงเพื่อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มันจะไม่ได้ผลหากเป็นเพียงสิ่งที่จิตใจเธอมองว่าดีหรือทำแล้วน่าจะรู้สึกดี มันต้องเป็นสิ่งที่เธอพร้อมจะทำอย่างเต็มกำลัง และเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกตื่นเต้นอยากทำจริงๆ ตัวอย่างเช่น การไม่ชอบความยากจนยังไม่พอที่จะทำให้เธอหลุดพ้นจากมัน เธอต้องมีความปรารถนาแรงกล้าและมีความสุขในการสร้างความร่ำรวยด้วย เธอจะไม่ได้รับสิ่งที่เธอต้องการเพียงเพราะเกลียดการไม่มีมัน ดังนั้นเมื่อใดที่อยากสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แรงจูงใจของเธอคืออะไร ถ้าเธอพบว่าเธอไม่มีแรงจูงใจนอกจากแค่อยากบรรเทาความรู้สึกไม่ดีต่อสิ่งที่เธอเป็นอยู่ จงถามตนเองว่าฉันจะสร้างแรงจูงใจขึ้นได้อย่างไร แรงจูงใจที่ว่านั้นคือสิ่งที่ปลุกเร้าให้เธอรู้สึกมีพลัง เบิกบาน และปิติยินดีอย่างยิ่ง เธอหาเงินมาทำสิ่งที่เธออยากทำได้เสมอ เธอหาเวลาทำสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้นได้เสมอ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็เช่นกัน ถ้าเธอคิดว่าเธอควรเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แต่ยังไม่ได้ทำ ลองถามตนเองว่าเธอตั้งใจจะทำจริงๆหรือเปล่า แล้วเธอจะรู้ถึงความแตกต่าง ถ้าเธอกำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ยังไม่บรรลุผล จงรู้ไว้ว่าทุกอย่างที่เธอทำอยู่ขณะนี้กำลังพาเธอเข้าใกล้ไปทุกที หลับตาแล้วถามตนเองว่าฉันกำลังอยู่ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องใด และสิ่งที่เกิดขึ้นสัปดาห์ก่อน หรือกระทั่งวันนี้เตรียมความพร้อมให้ฉันไปสู่จุดนั้นอย่างไร จิตใจจะทำงานได้ดีกว่าถ้ามีจุดอ้างอิงที่บอกถึงความก้าวหน้า บางครั้งจิตใจก็เหมือนเด็ก เด็ก2 ขวบไม่อยากนึกถึงโรงเรียนมัธยม เด็ก2 ขวบอยากนึกถึงขนมหรือเพื่อนเล่น จิตใจก็เช่นกัน พรุ่งนี้จงทำสิ่งที่เธอรู้สึกปิติยินดี นั่นคือก้าวเล็กๆที่จะพาเธอเข้าใกล้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากขึ้น จิตใจชอบให้มีจุดอ้างอิงเพื่อจะเห็นความก้าวหน้า พรุ่งนี้เธอจะทำอะไรที่รู้สึกปิติยินดีและพาเธอเข้าใกล้จุดมุ่งหมายขั้นสูงมากขึ้น และถามตนเองไปพร้อมกันว่ามีอะไรไหมที่ตอนนี้รู้สึกอยากทำมากๆ ซึ่งแต่ก่อนฉันผัดผ่อนมาตลอด อาจเป็นสิ่งที่เธอคิดว่าใช้เวลานานเกินไป หรือคิดว่าจะพาเธอออกนอกเส้นทาง การใช้ประโยชน์จากอารมณ์และจิตใจของเธอช่วยให้เธอเข้าใกล้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากขึ้น ถ้าทุกเช้าที่ลืมตาตื่น เธอถามตนเองว่าแรงดลใจของวันนี้คืออะไร และฉันจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้จิตใจเห็นว่าฉันกำลังเข้าใกล้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากขึ้น เธอจะก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อย่างรวดเร็ว จิตใจอยากเห็นความก้าวหน้า ดังนั้นเธอต้องทำให้มันสมหวัง แล้วอารมณ์ของเธอก็จะมีความสุขมากขึ้นด้วย พึงรู้ไว้ว่าสิ่งที่เธอทำสุดท้ายแล้วอาจไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นต้องทำ แต่อย่างไรมันก็ช่วยให้จิตใจเธอสมหวัง บางครั้งจิตใจก็ไม่สามารถเชื่อมโยงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เช่น โทรศัพท์บางสายที่เข้ามา หรือปัญหาที่เกิดขึ้นตรงหน้า กับก้าวต่อไปได้ จิตใจมักมีภาพหรือวิสัยทัศน์ที่บรรเจิด แต่เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเป็นเพียงชิ้นส่วนเล็กๆของภาพและอาจดูไม่สอดคล้องกับภาพนั้น แม้กระทั่งความเห็นจากเพื่อนหรือสายโทรศัพท์บางสายที่เข้ามา ก็เป็นส่วนหนึ่งของก้าวต่อไปของเธอได้ เนื่องจากจิตใจไม่รู้ว่าชีวิตกำลังเปิดทาง หรือความเชื่อใดที่กำลังปรับเปลี่ยน จิตใจจึงมักมองไม่เห็นความเชื่อมโยงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น จิตใจคิดไม่ถึงว่าเธอกำลังเติบโตหรือเธอกำลังเข้าใกล้เป้าหมายแล้ว ถ้าจิตใจเริ่มไม่อดทนหรือไม่เชื่อ มันอาจทำให้อารมณ์ขุ่นมัว และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงยากขึ้น ถ้าเธอทำให้จิตใจเห็นความก้าวหน้า มันจะช่วยให้อารมณ์แจ่มใส ถามตนเองว่าเธออยากทำอะไรก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เธอรู้สึกมาตลอดใช่ไหมว่าอยากทำอะไรสักอย่างในเดือนถัดไป แม้ว่าอาจดูไม่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงที่เธอต้องการก็ตาม จงตัดสินใจว่าจะลงมือทำ ก็จบไปแล้วนะคะกับ EP ที่ 17 การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย